สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับการบรรยายปรัชญาอินเดียกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะมีมาเรื่อยๆ เราจะพยายามทำสักสัปดาห์ละครั้งนะไม่รู้ใครชอบไม่ชอบแต่ว่าคนทำชอบนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้ปรัชญาอินเดียจะทำให้เรารู้ว่าหลายๆศาสนาเนี่ยมันมีความเหมือนกันมากกว่าที่เราคิดเลยนั่นเอง บางศาสนาก็นำมาจากปรัชญาส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ ปรัชญาส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น แล้วแต่นั่นเองนะครับ คราวที่แล้วเราก็มาทบทวนกันสักหน่อยเนาะว่าเราพูดถึงปรัชญานยายะ แล้วก็ปรัชญาไวเสสิกะนั่นเองนะครับ โดยที่ปรัชญานยายะนั้นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเป็นจริงตรรกศาสตร์กันได้มาซึ่งความรู้อะไรประมาณนั้น ส่วนปรัชญาไวเสสิกะก็มีความไปควบคู่กันกับนิยายะส่วนหนึ่ง มีการตัดทอนหลายๆอย่างจากนิยายะมาเพื่อให้รวบเป็นสิ่งเดียวกันว่าเอ้ยความรู้จากการประมวลความรู้จากการคิดเอ้ยมันเป็นสิ่งเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทำให้มีความรวบรัดมากขึ้น แต่ก็มีหลายอย่างที่แตกต่างกัน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นนี้เป็นพิเศษเลยนั่นคือ ความเหมือนและความแตกต่างระหว่างปรัชญานยายะ และปรัชญาไวเสสิกะนั่นเองนะครับ ว่าทั้งสองปรัชญานี้มีความเหมือนและความต่างอย่างไรกันบ้าง มันมีความไปควบคู่กันมีความสอดคล้องกัน เหมือนกับศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาเชนกันเลยทีเดียวนะครับ มันทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนและสิ่งที่ต่างได้ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าระยะเวลาที่เกิดนั้นมันค่อนข้างไล่เลี่ยกัน มันก็เลยมีแนวคิดที่คล้ายๆกันว่ามันเป็นสิ่งใหม่ในยุคนั้น มันก็เลยแบบ เขามองสิ่งเดียวกันในมุมมองที่แตกต่างกัน เราก็มาดูกันว่ามันเหมือนกันอย่างไร แล้วมันก็ต่างกันอย่างไรกันบ้าง เราก็มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ โดยที่เรามาเริ่มจากทัศนคติที่ปรัชญานยายะกับไวเสสิกานี้สอดคล้องกันก่อนนะครับ สิ่งที่มันมีความเหมือนกันมีความสอดคล้องกันนั่นก็คือ ปรัชญานยายะเนี่ยยอมรับในอภิปรัชญาของไวเสสิกะ ส่วนไวเสสิกะนั้นยอมรับในญาณวิทยาของปรัชญานยายะ คือในส่วนนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ทางเดียวเนาะ คือนยายะเนี่ยยอมรับในเรื่องหนึ่งของไวเสสิกะ ส่วนไวเสสิกะนั้นยอมรับในอีกเรื่องหนึ่งของปรัชญานยายะ คือปรัชญานยายะเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในความเป็นจริงของตัวเอง ค่อนข้างมั่นใจในหลักปรัชญาของตัวเอง แต่ว่าเขาก็ยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์ เป็นการสังเคราะห์ความรู้ของปรัชญาไวเสสิกะนะครับ ส่วนปรัชญาไวเสสิกะนั้นก็ยอมรับในญาณวิทยาหรือการได้มาซึ่งความรู้ของปรัชญานยายะว่าเห็นเป็นจริงเช่นเดียวกันนั่นเอง ถึงแม้ว่าไวเสสิกะจะมีวิธีการคิดมีตรรกศาสตร์รูปแบบการสังเคราะห์ความรู้ของตัวเอง แต่ก็ยอมรับว่าการได้มาซึ่งความรู้ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นการสดับรับฟังอะไรพวกนี้เนี่ยของปรัชญานยายะค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ส่วนที่2ก็คือ สิ่งที่เหมือนกัน ปรัชญานยายะและไวเสสิกะนั้นเห็นพ้องต้องกันว่าชีวิตในโลกนี้นั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเป็นการติดข้องติดอยู่ในวัฏฏะสงสารนะครับ การหลุดพ้นจากความทุกข์หรือการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็คือจุดมุ่งหมายในชีวิตของเรา หรือเป็นสิ่งเดียวกันที่พูดเหมือนกันว่าเป็นการบรรลุโมกขะนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าด้วยการรับรู้ทางร่างกายหรือจิตใจใดๆก็ตาม ผ่านการสังเคราะห์ความคิดมาในแนวทางใด ทางนยายะหรือทางไวเสสิกะ เขาก็ได้ผลลัพธ์ที่ตรงกันว่าชีวิตนั้นเป็นทุกข์ทั้งคู่นะครับ และการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็คือการหลุดพ้นจากความทุกข์นั่นเอง นี่เป็นสิ่งที่ปรัชญานยายะกับไวเสสิกะคิดเนาะ ซึ่งทั้งสองปรัชญานี้นี่มีมาก่อนพุทธกับเชนนะครับ เพราะว่ามันยังเป็นยุคที่นักปราชญ์ในอินเดียเนี่ยยังมีการโต้วาทีกันอย่างมากมายก่อนที่จะมีการแตกหักแยกเป็นศาสนานู้นศาสนานี้เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองเนาะ แต่จริงๆก็จะพูดยากนะเพราะว่าศาสนาพราหมณ์เนี่ยหรือว่าสิ่งที่เป็นการรวบรวมปรัชญาทั้งหมดเข้ามาไว้ด้วยกันเนี่ยมันมาทีหลังสุดเนาะจริงๆคือมันมีศาสนาแบบหลายๆอย่างถึงแม้มันจะไม่ได้ถูกเรียกว่าศาสนามันก็เป็นปรัชญานู้นปรัชญานี้นยายะกับไวเสสิกะก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเรามาว่าข้อต่อไปกันดีกว่าทั้งปรัชญานยายะและไวเสสิกะนั้นก็เห็นพ้องต้องกันว่าอวิชชานั้นเป็นสาเหตุแห่งการติดข้อง และวิชาหรือวิทยาหรือความรู้แจ้งในสัจธรรมนั้นจะนำไปสู่โมกขะ การมีความรู้หรือการรู้ตัวการรู้ตัวว่าการใช้ชีวิตในทุกๆวันนั้นเป็นความทุกข์เป็นความอยากเป็นความไม่อยากอะไรต่างๆมากมายนั้นนั่นคือวิชานั่นคือวิทยาเป็นสัจธรรมที่จะนำไปสู่โมกขะได้ความรู้ที่เขาพูดถึงนั้นหมายถึงความรู้ตัววิชาการรู้ในความเป็นไปต่างๆเป็นสิ่งที่นยายะและไวเสสิกะเห็นพ้องต้องกันนะครับทั้งหนทางการไปสู่โมกขะก็คือการรู้ตัวการมีความรู้ไม่ว่าจะมาจากการเรียนจากครูรู้หรือว่าการสัมผัสด้วยประสบการณ์ของตัวเองการฟังประสบการณ์ของผู้อื่นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่นำไปสู่ความรู้ซึ่งความรู้คือสิ่งเดียวครับคือสิ่งที่นำไปสู่โมกขะที่เหลือไม่ใช่เขามองแบบนั้นกันนะนั่นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้เห็นตรงกันนะครับต่อมาเรามาว่ากันที่ข้อต่อไปกันดีกว่านะทั้งปรัชญานยายะและปรัชญาไวเสสิกะนั้นเป็นพหุสัจจนิยมเหมือนกัน ทั้งสองเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าการมองเห็นสิ่งที่รับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงและสิ่งที่มีอยู่จริงก็มีอยู่มากมายนับไม่ถ้วนเกินกว่าที่เรามองเห็นไปอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเขาก็มองว่าร่างกายก็เป็นจริงวิญญาณก็เป็นจริงเพราะว่ามันจะมีบางปรัชญาที่เขามองว่าวิญญาณเท่านั้นที่จริงร่างกายเป็นมายาอะไรประมาณนั้นทั้งนยายะและไวเสสิกะเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสัจจานิยมถ้าหากพูดถึงในเรื่องอื่นก็เป็นปุรุษะปกติร่างกายและวิญญาณโลกและจิตอะไรประมาณนั้นเป็นสิ่งที่เป็นจริงทั้งคู่อยู่คู่กันเสมอมาเป็นแบบนั้นนะครับ ต่อมาข้อต่อไปก็คือทั้งปรัชญานยายะและปรัชญาไวเสสิกะนั้นเห็นพ้องต้องกันว่าพระเจ้ามิได้สร้างโลกอย่างแท้จริงแต่พระเจ้าสร้างโลกโดยการนำธาตุทั้งสี่มารวมตัวกันตามสัดส่วนที่เหมาะสมและโลกจะสลายเพราะการแยกตัวกันของปรมาณูคืออันนี้ค่อนข้างวิทยาศาสตร์นิดหน่อยคือทั้งปรัชญานยายะและไวเสสิกะเนี่ยมองเห็นเป็นวิทยาศาสตร์ทั้งคู่เนาะในเรื่องการสร้างโลกคือเขามองว่าพระเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้เชิงว่าจะสร้างโลกคือแบบไม่ได้ปั้นโลกขึ้นมาหรอกแต่ว่าพระเจ้าสร้างองค์ประกอบสำหรับโลกขึ้นมาแล้วก็องค์ประกอบของจักรวาลทั้งหลายเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างมันไม่ได้มีมาขึ้นมาเองหรืออะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็เกิดขึ้นมาได้ด้วยปฏิกิริยาลูกโซ่แล้วก็จะสูญสลายไปด้วยปฏิกิริยาลูกโซ่การแยกตัวกันของปรมาณูนั่นคือจังหวะที่โลกเราจะแตกสลายเช่นเดียวกันค่อนข้างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับทั้งสองปรัชญานี้เนาะ นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างโลกที่เขาเห็นเหมือนกันนะครับสุดท้ายสิ่งที่เขาเห็นเหมือนกันก็คือทั้งปรัชญานยายะและปรัชญาไวเสสิกะนั้นมีทัศนคติเรื่องชีวาตมันหรือว่าอาตมันนั้นเหมือนกันก็คือเขามองว่าในภายในนั้นมีอาตมันชีวิตที่เข้าถึงอาตมันแล้วก็คือชีวาตมันก็คือการและชีวิตที่เป็นอาตมันนั้นก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์และหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้แต่เราต้องใช้ความรู้มากมายเพื่อเข้าถึงอาตมันแต่จริงๆแล้วความรู้เป็นแค่เส้นทางเมื่อเข้าถึงอาตมันแล้วก็ไม่มีความรู้ใดมาอธิบายมันได้ประมาณนั้นนะครับเรื่องเกี่ยวกับอาตมันของปรัชญานยายะและปรัชญาไวเสสิกะนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เหมือนกันระหว่าง2ปรัชญานี้นะครับมีความเห็นพ้องต้องกันในหลายๆอย่างที่ค่อนข้างเกี่ยวกับความเป็นไปนะครับเรื่องความทุกข์เรื่องโลกการสร้างโลกเรื่องวิญญาณเรื่องอาตมันในหลายๆอย่างเนาะต่อมาเรามาดูทัศนคติที่แตกต่างกันบ้างดีกว่าด้วยความที่มันมีความเหมือนกันเยอะเนี่ย มันมีความแตกต่างกันก็น้อยนะครับผมมาเรามาเริ่มจากข้อแรกนะครับข้อแรกในความแตกต่างกันของปรัชญานยายะและปรัชญาไวเสสิกะนั้นก็คือ 1. ทัศนะที่แตกต่างกันเป็นปรัชญาทั้งสองนั้นมีจำนวนปทารัตถะหรือว่า สิ่งทั้งหมดที่เป็นอารมณ์ของความรู้สิ่งใดที่แสดงให้รู้กันด้วยคำพูดรวมถึงทุกสิ่งที่อาจพูดถึงได้และอธิบายได้คือสิ่งที่มันคล้ายๆแบบสารที่มันส่งต่อถึงกันสารที่หมายถึงการสื่อสารอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันมีความหมายมากกว่าแค่คำพูดแค่การสื่อสารธรรมดาไงสิ่งที่เห็นก็เป็นปทารัฐะอะไรประมาณนั้นนะครับ เนี่ยทั้งสองตรรกะนี้ทั้งสองปรัชญานี้เนี่ยมองไม่ตรงกันคือไวเสสิกะนั้นถือว่ามีปทารัฐะอยู่7ประการส่วนนยายะถือว่ามีปทารัฐะอยู่16ประการซึ่ง จริงๆแล้วมันครอบคลุมไปสู่จุดเดียวกันได้แต่ว่าไวเสสิกะนั้นมีการรวบรวมหลายๆประเภทของปทารัฐะที่นยายะอธิบายไว้เนี่ยรวมหลายๆอย่างเข้าไปไว้ด้วยกันจาก16เหลือแค่7คือรวมหลายๆประเภทเข้าไปไว้เป็นประเภทเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับไวเสสิกะก็มองว่าไอของพวกนี้มันเหมือนกันนี่หว่าแต่นยายะมองว่ามันต่างกันวิธีการได้มาซึ่งความรู้อารมณ์ของความรู้การอธิบายอะไรประมาณนั้นนะครับต่อมาประเด็นที่แตกต่างกันนะครับปรัชญาไวเสสิกะจะยอมรับปรมาณะหรือวิถีแห่งการรับความรู้ที่ถูกต้องเพียงแค่2วิธีคือการประจักษ์และอนุมานนั่นเองแต่นยายะนั้นถือว่าวิถีแห่งการรับรู้ที่ถูกต้องมี4ทางมากกว่าไวเสสิกะนะคือการประจักษ์อนุมานการเปรียบเทียบและการบอกเล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเรามาวิเคราะห์กันสักหน่อยเราก็จะรู้ว่าปรัชญานยายะเนี่ยยอมรับว่าการได้รับรู้ประสบการณ์ของคนอื่นเนี่ยก็ทำให้เรามีความรู้มากขึ้นได้แต่ว่าเหมือนไวเสสิกะเนี่ยจะต้องมาจากการมีประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็การคิดวิเคราะห์ไต่ตองต่อออกมานั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการแค่เรารับฟังเรื่องคนอื่นอาจจะไม่พอต้องคิดต่ออีกสักหน่อยสิ่งที่เราสังเคราะห์มาได้นั่นคือความรู้จริงๆอะไรประมาณนั้นอันนั้นคือไวเสสิกะนะครับแต่นยายะเนี่ยคือการรับฟังคำบอกเล่าของคนอื่นหรือการเปรียบเทียบสิ่งต่างๆนั้นก็ทำให้เรามีความรู้ได้เช่นเรารู้ว่าสิ่งนี้คือสมมุติเราถือแก้วขึ้นมาเรารู้ว่าสิ่งนี้คือแก้วแต่เราก็สามารถรู้ได้ด้วยว่ามันไม่ใช่โต๊ะไม่ใช่เก้าอี้อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการมองที่แตกต่างกันเนาะ ต่อมาประเด็นสุดท้ายที่แตกต่างกันนะครับคือปรัชญานยายะพัฒนาความคิดเน้นไปทางตรรกวิทยาและญาณวิทยาส่วนปรัชญาไวเสสิกะนั้นพัฒนาความคิดโดยเน้นทางอภิปรัชญาและภววิทยาเพราะฉะนั้นไวเสสิกะเนี่ยเน้นถึงตัวเองความรู้สึกของตัวเองการรู้ตัวอะไรประมาณนั้นค่อนข้างเกี่ยวกับตัวเราเนาะนั่นคือปรัชญาไวเสสิกะแนวทางการปฏิบัติอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนปรัชญานยายะเนี่ยเน้นเรื่องการคิดการมีเหตุผลการใช้ความคิดค่อยเป็นค่อยไปนั่นก็คือปรัชญานยายะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่แตกต่างกันค่อนข้างมากเลยนะครับ ตะกี้เนี่ยเราได้ บอกไว้นิดนึงใช่ไหมว่าความแตกต่างกันในเชิงปทารถะเนี่ยว่าของไวเสสิกะเนี่ยมี7ประการในนยายะมีปทารถะอยู่16ประการเราก็มาอธิบายแบบละเอียดนิดนึงแล้วกันเนาะว่าโอเค16อย่างของนยายะมีอะไรบ้าง7อย่างของไวเสสิกะมีอะไรบ้างนะครับปทารถะของปรัชญานยายะปทารถะนี่หมายถึงแบบสิ่งทั้งหมดที่เป็นอารมณ์ของความรู้นะครับสิ่งทั้งหมดที่เป็นอารมณ์ของความรู้นี่ฟังน่าจะเข้าใจมั้งลองไล่ไปดูก่อนว่าไอ้16อย่างนี้มันเป็นอารมณ์ของความรู้นั่นคือสิ่งที่เขาคิดเราก็ค่อยๆซึมซับลงไปแล้วกันเนาะปทารถะของปรัชญานยายะเป็นดังนี้นะครับ 1. ประมาณหรือความรู้ที่ถูกต้อง 2. ปรเมยะหรือวัตถุแห่งความรู้ที่ถูกต้องโดยที่ประมาณกับปรเมยะเนี่ย2ประการแรกนี้เป็นประธานส่วนที่เหลือนั้นเป็นปลีกย่อยเป็นทรัพย์ที่อยู่ในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ 3. สันสยะความสงสัย 4. ประโยชนะหรือเป้าหมาย 5. ทริสดานตะหรือตัวอย่าง 6. สิทธานตะหรือข้อสรุป 5. อวัยวะหรือการอ้างเหตุผลแล้วเรานับไป5ได้ไงอ๋อเรานับเลขผิดเราข้ามไป ขออภัยฮะไล่ใหม่ 1. ประมาณหรือความรู้ที่ถูกต้อง 2. ปรเมยะวัตถุแห่งความรู้ที่ถูกต้องซึ่ง2อย่างนี้เป็นประธานเป็นพื้นฐานและที่เหลือเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่อยู่ใน2อย่างนี้อีกทีหนึ่งคือตัวความรู้กับวัตถุแห่งความรู้นะครับ 3. สันสยะหรือความสงสัย 4. ประโยชนะหรือเป้าหมาย 5. ทริสทานตะหรือตัวอย่าง 6. สิทธันตะหรือข้อสรุป 8 7. อวัยวะหรือการอ้างเหตุผล 8. ตรรกะหรือการให้เหตุผลเชิงสมมุติฐาน 9. นิรนัยหรือการตกลง 10. วาทะหรือการอภิปราย 11. ชลปะหรือข้อคัดค้าน 12. วิทนาตะหรือการจับผิด 13. เหตุวาพาสหรือการลวงให้เข้าใจผิด 14. จละหรือการพูดให้คลุมเครือ 5. ชาตะหรือการหักล้างที่ซับซ้อน 6. นิครหัสถานหรือจุดปราชัยนี่ก็คืออารมณ์ของความรู้ปทารถะของปรัชญานยายะนะครับต่อมาเรามาดูปทารถะของปรัชญาไวเสสิกะบ้างมันน้อยกว่าเราก็ลองค่อยๆไล่เทียบดูไปแล้วกันเนาะว่ามันตัดอะไรไปเป็นอะไรก็เราสรุปมาคร่าวๆแล้วกันเนาะว่าปรัชญาปทารถะของปรัชญาไวเสสิกะเนี่ยมีอยู่7อย่างนะครับ 1. ทรัพย์หรือว่าธาตุนะครับ 2. คุณะหรือว่าลักษณะ 3. กรรมหรือพฤติกรรมของมัน 4. สัมมัญญะหรือว่าสามัญญะคือประเภทของมัน 5. วิเศษะหรือลักษณะพิเศษ 6. สมาวยะหรือสมวะ นั่นคือความสัมพันธ์ใกล้ชิด 7 อาภาวะคือความไม่มีหรือความสูญนะครับก็มีการตัดอะไรหลายๆอย่างเข้าไปให้มันเป็นแบบลักษณะเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่าจากปรัชญานยายะเนี่ยเน้นตรรกศาสตร์ค่อนข้างมากส่วนปรัชญาไวเสสิกะเนี่ยคือเน้นวิทยาศาสตร์เลยนะครับดูจากวิถีการใส่ใจเรื่องความรู้ของทั้งสองอย่างนี้ก็รู้แล้วเนาะนั่นก็คือเป็นสิ่งนั้นนะครับนยายะหรือว่าโยคชะเนี่ยความรู้พิเศษที่ประจักษ์เนี่ยรับรู้ได้ด้วยสมาธิเพราะฉะนั้นปรัชญานยายะเนี่ยก็เข้าถึงได้ด้วยสมาธิหรือว่าการคิดต่อคิดต่อไปค่อยๆคิดไปด้วยตรรกะมันก็ไปได้นะครับ โมกขศาสตร์ของนยายะคืออะไรอิสรภาพที่สมบูรณ์หลุดพ้นจากความทุกข์อาตมันกลับเข้าหาธรรมชาติดั้งเดิมของตนไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนี่คือจุดสูงสุดในการเป็นเป้าหมายชีวิตของนยายะก็คือการหลุดพ้นจากความทุกข์ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ถ้าหากเราเทียบกับพุทธศาสนาสักหน่อยก็อภิญญาหรือว่าอำนาจการรับรู้พิเศษเนี่ยมีเกิดขึ้นกับผู้มีสมาธิเช่นหูทิพย์ตาทิพย์ถ้าหากเรานั่งสมาธิก็จะเกิดญาณอภิญญามีการรับรู้พิเศษเกิดขึ้นแต่นยายะก็จะบอกว่าการมีสมาธินั้นจะทำให้เรามีความรู้ค่อยๆคิดจากตรรกะไปนั่นเองเนาะอันนี้ก็แอบเทียบให้สักหน่อยนะว่าเขามองต่างกันกับพระพุทธศาสนานิดนึงว่าโอเคนั่งสมาธิแล้วมาไปเกิดได้อะไรนะครับก็แปะไว้สักหน่อย วันนี้เราก็มีเรื่องเล่ามากันประมาณนี้แล้วกันเนาะเรื่องเกี่ยวกับปรัชญานยายะและปรัชญาไวเสสิกะนะครับแต่ละคนก็มีข้อสงสัยอะไรอันนี้ก็อาจจะตอบยากนิดนึงเพราะว่าผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรลึกมากนักเพราะว่าเราศึกษามาเพื่อเอาปรัชญานี้มาเปรียบเทียบกับปรัชญานี้ก็คือเราไม่ได้ไปอ่านปรัชญานยายะเล่มโตๆหรือว่าในห้องสมุดณที่อินเดียอะไรประมาณนั้นนะครับเราก็นำความรู้มาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นความรู้มาจากนี่เลยหนังสือปรัชญาอินเดียโดยสุนทรนารังสีนะครับแล้วก็หนังสือแบบเรียนปรัชญาอินเดียสมัยโบราณโดยรองศาสตราจารย์นงเยาว์ชาญณรงค์นะครับก็รวมมาเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สามารถไปศึกษาจากหนังสือเหล่านี้เพิ่มเติมได้นะครับอันนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ว่าอยากจะให้มาฟังอยากจะฟังเรื่องอะไรต่อแล้วก็มาเล่าให้ฟังเรื่อยๆแล้วครับส่วนใหญ่ก็เป็นความสนใจของผมด้วยแหละครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ